สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้Mr.5จะไปล่าค่าหัวกับผลระเบิด รีเวิร์ค ฮึบกับดักระเบิด โดนนะ <laughs> โดนโย ตุ่ม เฮ้ย ไม่โดนเว้ย กับดักระเบิด มาเด้ โดนนะ <laughs> โดนบอกว่าเนี่ย ตุ่ม โดนนะ เฮ้ย มันไม่ระเบิดเลย มาแน่ ตุ่ม ฮึบ ไม่ไหวแล้ว อ้าว ตุ่ม โอ้โห เราโดนเต็มๆ โอ้ ตุ่ม นี่ไงล่ะ เฮ้ย ฟุบ อ้าว มาแน่ นี่ แล้วทำไมเราโดนมันเนี่ย ตุ่ม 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 มันใช้ยากจังวะ <laughs> จะเรียกว่าไงดี เหมือน hitbox มันเล็ก มานี่ ปึ๊บ ตุ่ม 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 ตุ่มอย่างเดียว เอา มาดิ เอาไม่เปิดไปได้ เฮิบจ้า ใจเย็นเพื่อน นี่ ตุ่ม ตุ่ม แล้วมันรู้สึกจะระเบิดช้าด้วยนะ แบบว่า skill V อย่างเงี้ยแบบ ฮึบ มันเหมือน delay อะ ตุ่ม เหมือนมีคนมาเพิ่ม แต่ฉันเปิดเผาอยู่นะเพื่อน เอานี่ไป ตุ้ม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  มานี่ปึ๊บ ตุ่ม ตุ่ม ทำไมไม่ตายวะ นี่ล่ะ เฮ้ย มันไม่โดนเลยอ่ะ ตุ่ม <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว ตุ่ม แล้วทำไมมันไม่ตาย นี่ โอ้โห ตุ่ม ไม่ไหวแล้ว วันนั้นกลับมาครับ เรามีแต่พวกผลน้ำแข็ง จังเลย <laughs> แช่ใคร มานี่ โอ้โห กระตุก กระตุก กระตุกขนาดนี้เอา skill V แบบเต็มเต็ม มันก็ใช้โดนแค่คนกระตุกนี่แหละ โดนระเบิด โอ้ ไม่เคยจะโดน เฮ้ย เห็นแน่เลยเนี่ย ฟุบ ตุ่ม เฮ้ย เฮ้ย มันหลบได้เหรอเมื่อกี้ <laughs> skill X มันหลบได้ ผลสายฟ้า อย่า เอานี่ไปกิน ตุ่ม พุ่งขึ้นกระบวนก่อนโอ้โห ผลระเบิดนี่มันตึงจริงๆ ขออีกสักรอบได้ปะ ผลดีๆแบบนี้เราต้อง เล่นหลายๆรอบโอ้โห ฮึบ ยังโดน ตุ่มเอ้ย ตุ่มเด้ อ้าว ไม่ใช่งงเองอย่า เอาเฮ้ย นี่ล่ะ โอ้โหเปิดเผาอย่างนี้ เฮ้ยใครวะ ปึ๊บ อ้าวไม่ใช่ skill V นี่หว่า skill V มันกำลังมา อ้าวทำไมค้าง มันรอปล่อยอยู่ โอ้โห โดนตลอด เอ้ยมันรุมเราปะเนี่ยดูดิ มันมีสามเอ้ย โอ้ผลระเบิดยังรุมอีกเหรอ มาเด้ ต่อหมดเซิร์ฟอ่ะ เย้ ต่อหมดเซิร์ฟอะครับ โอ้โหมังกรยังมา มาเด้ ผลระเบิดอ่ะไม่เคยกลัวหรอกเว้ย ฮึบโอ้โหแล้ว skill ใส่ตรงไหนมันจะโดนเนี่ย นี่ เฮ้ยผลมังกรไม่ตึง แต่ผลสายฟ้ามันมา รุ่มแตกหนึ่ง ต่อไปเอาผล แม็กมา ผลสายฟ้ามันหนีเร็วไง โอ้มังกรมันกลับมาแล้ว สายฟ้าก็มาเด้ โอ้เผาเราหมดครับ มาแล้ว ผลระเบิดอ่ะมันตึงอยู่แล้วจะกี่คนก็เข้ามา skill V ตุ่มโอ้โหหลบได้ด้วย ปุ๊บปุ๊บ เอาโดนว่ะ โดนว่ะ อย่าตุ่ม เฮ้ยมัน skill V ไม่โดนแล้ววะ อยู่บนฟ้าไว้นะครับ skill V มันจะใช้ยากของผลสายฟ้า อย่ามา มังกรก็ได้วะ แต่ว่าอยากได้ผลสายฟ้าอยู่นั้นเนี่ย มันหนีแล้วว่ะ อย่า เฮ้ยหนีไปไหนมังกร แล้วดึงโดนไง ตุ่ม อย่า มาเลย อาลาวาด อ้าวมันหายไปไหนอ่ะ อ๋อมันกลับไป เอาเข้า safe zone แล้วเหรอ อาลาวาดนี่ safe zone ก็มันยังไม่ปลดไงแต่ อาลา <laughs> แล้วรู้ป่ะพวกนี้มันค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ นี่ครับผลสายฟ้า 29M มังกร 26 อ่ะ ผลระเบิดเอาเรื่องทุกคนคิดยังไงกับการที่ใช้ผลระเบิดสู้กับ 29 และ 26M ระเบิด ตุ่มโอ้โหมันหลบได้อะ อุ้ยโดน โอ้โหหลบ ตุ่ม ตุ่ม ตุ่มอย่างเดียว ฮึบ โดนคอมโบแน่เลย ฮึบ อ้าว อ๋อโดนคอมโบ อย่าบอกนะว่า จะรุมอีก ทำไมแต่ละเซิร์ฟมันชักจะตลกเกินไปแล้ว ก็มาสิว่า ต่อหมดเซิร์ฟอยู่แล้วนี่ อ๋อ ตุ่ม รอเปิดเผาอย่างเดียวบอกเลย วู้ฮู้ อย่า double kill อย่า มาเน่ เฮ้ยแมมมอส แมมมอสโดนระเบิดนะ ไม่โดน เราโดน ระเบิดระเบิด ตุ้ม damage มันช่างแรงยิ่งนัก อ๋อช้างมันถึกนี่หว่าลืม เฮ้ยแกคิดจะใช้แต่ skill นี่เหรอ ก็มาดิโอ้โหเดี๋ยวเลือดเราลดเดี๋ยว อะไรวะอย่างเกียน เยอะ นี่ไงล่ะ แมมมอสมันถึก อ้าวกลับร่างเฉย นี่ไงล่ะ เฮ้ย อย่าเกรียนได้ปะ <laughs> ไม่อยากเปิดเผ่าไง โอเคครับก็เอาไปเท่านี้นะรู้สึกว่าเหนื่อยละ <laughs> ใช้ผลระเบิดล่าค่าหัวนี่ รู้สึกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยแบบว่า damage เบาแล้วก็เหมือนจะโดนยาก โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ตูม